จุดเข้าทันเลยพี่
โมอีกแล้วเมื่อกี้ไม่มีคนดูสักคน เข้ามาก็โม้ก่อนเลยปะโถเอ้ย เมื่อกี้ไม่มีคนดูสักคน รอครึ่งชั่วโมงไปรอที่ไหนมา
พี่ยังไงพี่ พี่ผมโยนพี่
สู้ๆนะครับสู้ๆนะ
พี่คิวก่อนมาเอาไหมเออพี่
สู้ๆนะครับ
แขกไม่กล้าไหมพี่
อะไรนะอะไรนะ กดให้อยู่ครับกดให้อยู่ <coughs> ผมยังไม่ได้ไปนู่นกับเขาเลย โดนไปก่อนแล้วนะครับ
พี่เวล4ผมเก็บคิวก่อนได้นะพี่ เจอกันเลยคิวก่อน
เวล4เหรอ โดนใบเหรอ
เอามันเลยเอามันเลยมันเจ็บแล้วป่า
ไม่ไปช่วยเขาหน่อยเหรอ โอ้ยป่าเขาอุตส่าห์ไปลุมให้แล้วนะครับ ไม่ไปช่วยเขาหน่อยเหรอเมื่อกี้นี้
เอาสี่นะ สี่ปุ๊บตายสี่แล้วจบ
ยังไม่สี่ยังไม่สี่
อีกนานนะ มันสวยมากจ้ะขอบคุณมาก
หาสี่ก่อนหาสี่ก่อนสี่แล้วสี่แล้ว ได้เวลาเติบโต
อู้พี่จะตายแล้วพี่ไว้โอจะตายแล้วพี่
โอ ยตายไหมตายไหมโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยเขาลำอะไรวะเนี่ย
ไปจริงพี่
ลำนกลำไม้ลำนกลำไม้ หายาเตะลำนกลำไม้ไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่รู้เขามาคูดใครนะแต่คูดมาคูดมะพร้าวนะ หายาเตะคูดมะพร้าวนะอ้าว โดนยกดิโดนยกดิ
พี่ป่าเราตายทำไมอ่ะ ป่าเราตายได้ไงดีกว่าพี่
เขาไม่อยากตายหรอกเขาไม่อยากตายหรอกแต่เขาไม่ได้เป็นอมตะ มันตายกันได้ไง มันตายก็ได้มันตายกันได้
มันจริงเหรอ
เขาไม่อยากตายหรอกเชื่อเมื่อกี้เห็นสายตาที่ก่อนที่เขาจะตายที่เขาส่งสายตามาปิ้งปิ้งปิ้งเลยนะ
พี่จับกล้องผมหน่อยพี่
เขาไม่อยากตายหรอก ระวังฝั่งนู้นไปรับนะเดี๋ยววิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
พี่ไวโอมันอยู่ล่างพี่บนบวกได้เลยพี่
ฮายาเตะมันอยู่บน
พี่ไวโออยู่ล่างพี่เล่นได้เลยพี่
โอ้ยมันยังเหลือฟิกอีกโอ้ย โถเอาเรื่อง
พี่ ผมอยากให้เกมพี่นำมากเลยอ่ะไม่งั้นวีล่าชุดเดียวตายเลยพี่
โอ้โห ปอกแป๊ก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 แป๊ก พรุ่งนี้พี่ต้องเล่น Free Fire 6 โมงเย็นเหรอพรุ่งนี้พี่ต้องเล่น Free Fire 6 โมงเย็นเหรอ พรุ่งนี้พี่ต้องเล่น Free Fire 6 โมงเย็น
โอ้พี่ ผมเล่นฟรีไฟกับพี่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ผมพยายามอ่าน ให้อยู่นะ พรุ่งนี้พี่ต้องเล่น Free Fire 6 โมง
พี่ไปเกมไหนผมไปด้วยพี่
อ๋อจริงเหรอครับ ตายแล้วตามหลอกหลอนนะ
จริงพี่ ผมไปอยู่กับพี่ทั้งวัน
อ๋อจริงเหรอครับขอบคุณมากๆเลยนะ
จริงพี่
ได้ฟังแค่นี้ก็สบายใจแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เฮ้ยถอยไปถอยบ้างก็ได้ ถอยบ้างก็ได้ ถอยบ้างก็ได้
ไม่ต้องถอยพี่ใส่สุดพี่ใส่สุดใส่สุดพี่
โอ้โห
ใส่สุดพี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ว้าย อร่อย
อุ้ยพี่รอดได้ไงอ่ะพี่
เฮ้ยหลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เทียน
พูดแล้วจะหาว่าคุยอ้าวคุยซะหน่อย
อุ้ยพี่มันจะตายแล้วพี่มันไม่ตาย
วันนั้นจัดกฐินไปทอดผ้าป่าจัดผ้าป่าไปทอดที่วัดเฮ้ย เล่นเองตบเองเลย
พี่มันพลิกหนีพี่เลยเหรอ
ใครครับใครครับ
ปลาปลาลุมได้ปลาปลาฆ่ามันปลา
ป่าลุมได้ป่าลุมได้ป่าลุมได้ On my way
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
กิกซี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย โดนยิกซี่โซโล่เหรอเอรันดอร์ เราป้อมกลางแล้ว
ตายพี่พี่มันตายพี่พี่ผมตาย พี่มันตายแล้วพี่ พี่ผมบอกแล้ว meta นี้ ต้องซาต้าพี่
ต้องซาต้าใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่ ไม่มีการโกหกใดๆทั้งสิ้นพี่
เบต้านะ โอ้ครับ
พี่ป้อมผมจะแตกพี่พี่มาไหลป้อมผมเร็วมากพี่
อ้าย ขาก้าไม่ผิดฝั่งไม่มีใครเห็นใช่ไหมไม่มีใครเห็นใช่ไหมขาก้าไม่ผิดฝั่งไม่มีใครเห็นใช่ไหม โอ้ย
เป็นไงพี่ผมเก็บคิวกอดได้พี่
เฮ้ย โอ้ย โอ้ก็ตายก็ตาย
เมตานี้เท่านั้นพี่
แล้วต่อ เอ้เราตายเอง
พี่ถอยมาพี่
เออทานได้ครับเออ2 2 4 2 2 4 10 ปองกลางครับ มันทันสักเกมเหรอมันทันสักเกม <laughs> เฮ้ยผมก็ชอบไปตีขอบ
พี่หน่อยพี่
อะไรนะครับ
รวมหน่อยพี่มาเอามังกรกัน
เฉียดเลนก่อน แป๊บนึงกำลังไปสนุกสนานอยู่เลนนู้น นะครับ กำลังไปสนุกสนานอยู่เลนบน ตีเสร็จหรือยังเนี่ยตีช้าเลย
เฟลมันฟาร์มเหรอผมนึกว่ามันวิกกี้พี่ โอ้ยพี่ผมตาย
ตีช้าเลย
พี่ปลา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  ปลาจ้ะปลาจ้ะ ตายจ้ะ
ตีช้าเลย
พี่ผมตาย
โอ้โห
ผมเกือบตาย
โอ้โห
พี่ถ้าตอนนี้ชนะผมขอเล่นกับพี่ต่อได้ไหมอ่ะ
เขาให้ทันครับเขาให้ทัน อยากให้เล่นอยู่นะเขาให้ทันผมเชื่อว่าแบบ
เข้าให้ทันของพี่
มีความสามารถในการเข้าห้อง ผมฝากความหวังไว้ที่คุณนะ
ผมจะหลอกหลอนพี่ตลอดไป
ผมฝากความหวังไว้ที่คุณนะรู้ป่ะ
ผมจะหลอกหลอนพี่
โหเพียบเลย ไม่เอาดีกว่านะ เยอะเหลือเกินนะไม่เอาดีกว่า
โอ้ยพี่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 ผมพลาดพี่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  ไอ้บอกว่าพลาดกันนะ จังหวะนี้ผมถอย ตุ้ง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 ปลาเร็วไปทอนเร็วเร็ว
รอเพื่อนแป๊บรอเพื่อนแป๊บ
16 วิ16 16 15 วิอีก10 วิมีอันติเร็วเร็วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วไปไปไป พี่รับรองไวโอเลตตายพี่
จริงเหรอครับ เอ้ยเอาเรื่องอะ
ตายพี่ ไงพี่เท่ไหมพี่ พี่ผมเล่นเก่งไหมพี่พี่เอามัน
เอาเรื่องนะ
ตีป้อมพี่ตีป้อมพี่
นี่เขาตีแล้วครับวิ่งมาผมวิ่งมาข้างในเลย หมั่นไส้แล้วก็ โอ้ย หมั่นไส้กิกซี่เลย
พี่เจอกันพี่เดี๋ยวผมจะหลอกหลอนพี่ต่อ
เก่งมากๆครับเขาเล่นเก่งนะ เจอสับขาเป็นเม็ด
เจอกันพี่เดี๋ยวผมไปเข้าเดี๋ยวผมรอเข้าห้องพี่แป๊บ
โอ้อันดับ 5 อีกแล้วนะ ผมนี่อันดับ5ตลอด เลย
We all have our limits.
มีคนหนึ่งมาเล่นป่านะคนนี้
โอ้พี่มาเล่นระดับ
แต่เขาเล่น <coughs> เขาเรียกว่ามาเล่นกับวีระตอกแตกนะโอ้ยเรนดอร์เราต้องพักงานนะ โถเล่นมอทอสผม แบบนี้ไม่ได้ รองเท้ากันซีซีโอ้ย ลูกศิษย์คุณอภิชาติ ยืนไม่อยู่หรอกรองเท้ากันซีซีน่ะใครไปสอน มีแต่เราละดื้อคนเดียวแต่อยู่ เก่งมากๆครับ